เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เงียบเหงามากจริงๆค่ะ มีแต่ข่าวลือแล้วก็การรอคอยนะคะ วันนี้ค่ะก็วันที่ ห้า กรกฎาคมแล้วนะคะ เห็นว่าเอ่อคลื่นวิทยุนะคะ เก้าสิบหกจุดห้า ที ดี วาย ของฟากฝั่งอเมริกาค่ะ เขามีอะไรจะปล่อยนะคะ ยังไงก็มารอคอยกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าพื้นหลังมันเป็นสีดำชมพูแบบนี้นะคะ ใครหลายคนเขาก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ blackpink นะคะ ตอนนี้แอดก็รอเหมือนกันค่ะ รอให้ฟากฝั่งนู้นเนี่ยเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะ คือเผื่อมันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรานะคะ ถ้าเป็นเพลงใหม่นะคะที่ลิซ่าไป featuring กับ ดี เจ งูได้ก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ คือตอนนี้ก็รออย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ก็เห็นมีเอ่อรายการทีวีเนาะข่าวนะคะของช่องหนึ่งนะคะในเมืองจีนค่ะ เขาก็มีการมาโปรโมทนะคะลิซ่าด้วยเหมือนกันนะคะ พูดถึงน้องลิซ่าค่ะที่เธอนั้นนะคะ ไปขึ้นปกนิตยสาร Vogue Hongkong ด้วยค่ะ แหมเดี๋ยวนี้นะคะ แค่ขึ้นปกนิตยสารเนาะก็ได้เป็นข่าวในประเทศจีนกันแล้วนะคะ ปังมากจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ ก็เห็นมีดีไซเนอร์นะคะของ Chanel ค่ะ มาอัปเดตรูปภาพคู่กันกับสาวเจนนี่นะคะ คงจะมีแวะไปหากันที่ช็อปอะค่ะ แล้วก็เห็นยุนอา Girl Generation นะคะ มาเพิ่มเพลง On the Ground นะคะ ของสาวโรเซ่ค่ะ ลงไปใน Spotify ของเธออีกด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวลือค่ะ ที่ยังไม่ confirm นั่นก็คือซีรีส์ Snowdrop ของพี่ซูนะคะ ซึ่งอันนี้เขามาลือว่าจะปล่อยนะคะ วันแรกฉายตอนแรกในวันที่ สิบ กันยายนนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ confirm อย่างชัดเจนนะ ยังไงก็รอดูกันต่อไปค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้มีแต่ข่าวลือทั้งนั้นนะคะ ที่มีจริงจังจริงๆเนี่ย มีแต่บูการีทั้งนั้นเลยค่ะ ที่มาโปรโมทน้องลิซ่าแบบจริงๆนะคะ ทั่วประเทศค่ะ เรียกว่าอลังการงานสร้างนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ลิซ่าก็สวยมากๆนะคะ แล้วก็โรงหนังของเขาก็เปิดแล้วเป็นปกตินะคะ งั้นแปลว่า The Movie ของ blackpink ค่ะ คงจะได้ฉายในเมืองจีนแบบทั่วประเทศสินะ ซึ่งถ้าใครอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็มีข่าวคราวนะคะ เกี่ยวกับ The Movie ของ blackpink ที่จะฉายในเมืองจีนก็มาเล่าให้แอดฟังได้นะคะ คืออยากจะทราบเหมือนกันค่ะว่าที่นั่นเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คึกคักเหมือนกับที่อื่นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในไทยนั้นตอนนี้ก็เลื่อนไปยังไม่รู้ว่าจะได้ฉายหรือเปล่านะคะ ก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้หายคิดถึงกันค่ะ เพราะว่ามันมีแต่อะไรที่ยังต้องรอทั้งนั้นเลยเนาะ เต็มไปหมดค่ะ ไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็รอไปพร้อมกันอย่างมีความหวังนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า